ดีชวนชมไปปักหมุดที่สถานที่ท่องเที่ยวแห่งหนึ่งนะคะที่มีชื่อว่าบ่อน้ำดันทรายดูดนะคะเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่บริหารจัดการด้วยชุมชนนะคะคุณผู้ชมและที่สำคัญเนี่ยดีกรีเป็นถึงหมู่บ้านที่ได้รับรางวัลพระราชทานเศรษฐกิจพอเพียงอยู่เย็นเป็นสุขจะอยู่พิกัดไหนตามไปปักหมุดให้ถึงที่เลยค่ะ สิ่งที่เห็นชัดเจนตามชื่อสถานที่ท่องเที่ยวแห่งนี้เลยนะคะก็คือบ่อน้ำดันทรายดูดค่ะนี่เป็นปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาตินะคะที่จะมีน้ำพุบริเวณพื้นแอ่งเกิดจากปรากฏการณ์ธรรมชาติที่น้ำไหลพุ่งออกจากใต้รอยแยกแผ่นเปลือกโลกที่เรียกว่าปรากฏการณ์รอยเลื่อนเปลือกโลกคลองมารุ่ยตั้งอยู่ในพื้นที่ตำบลต้นยวนอำเภอพนมจังหวัดสุราษฎร์ธานีนั่นเองคุณผู้ชมปักใต้บ้านเรานะคะนี่เป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่บริหารจัดการโดยคนในชุมชนด้วยกันเองค่ะดีกรีหมู่บ้านรางวัลพระราชทานจากสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีให้เป็นหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียงอยู่เย็นเป็นสุขค่ะ
เนี่ยน้องดูมันดูตรงนี้
เรามาดูจุดเด่นของที่นี่นอกจากจะรายล้อมไปด้วยภูเขาธรรมชาติอันสวยงามไม่ว่าจะเป็นสายหมอกในยามเช้าและมีถ้ำน้ำแล้วนะคะ สิ่งที่ขาดไม่ได้ก็คือบึงมหัศจรรย์ที่เรียกว่าบ่อน้ำดันทรายดูดนี่แหละค่ะที่อยู่ท่ามกลางผืนป่าชุมชนประมาณ200กว่าไร่ลักษณะเป็นบึงที่มีทรายละเอียดน้ำใสบริเวณก้นบึงนะคะก็จะมีแรงดันของอากาศทำให้ทรายถูกน้ำดันขึ้นมาหากปรบมือค่ะคุณผู้ชมถ้าเราปรบมือเสียงจากการที่เราปรบมือก็จะยิ่งทำให้เพิ่มแรงดันและบริเวณใกล้เคียงก็เป็นบ่อน้ำดูดด้วยนะคะหากมีการสัมผัสก็จะมีความรู้สึกคล้ายๆกับมีกระแสไฟฟ้าช็อตเข้ามาที่มือ บ่อน้ำดันทรายดูดนะคะเกิดจากน้ำฝนที่ตกลงมาหรือน้ำจากแหล่งน้ำต่างๆไหล ซึมผ่านชั้นดินมวลน้ำที่รวมตัวกันทำให้เกิดแรงดันโดยอาจมีความร้อนจากหินร้อนใต้โลกหรือความร้อนที่เกิดจากภายในโลกร่วมด้วยนะคะ เมื่อมีแรงดันมากขึ้น น้ำก็จะพยายามดันตัวขึ้นมาบนผิวโลกตามรอยแตกของหินจนกลายเป็นน้ำพุอย่างที่เราเห็นนะคะซึ่งถ้ามีแรงสั่นสะเทือนมากขึ้นแรงดันน้ำก็จะยิ่ง
มันจะเป็น
แรงมากขึ้นด้วยแบบนี้เลยค่ะเห็นแบบนี้ใครกำลังวางแผนที่จะไปเที่ยวจังหวัดสุราษฎร์ธานีคุณผู้ชมน่าสนใจนะคะอย่าลืมนะคะสถานที่ท่องเที่ยวแห่งนี้อยากจะให้ไปปักหมุดกันด้วยนะคะเพื่อไปชมความมหัศจรรย์ของบ่อน้ำดันทรายดูดบ้านถ้ำผึ้งนั่นเองค่ะอยู่ที่ตำบลต้นยวนอำเภอพนมจังหวัดสุราษฎร์ธานีคุณผู้ชม
น้ำจะพุ่งออกมา น้ำมันจะพุ่งออกมา เห็นไหม นี่มันขยับเป็นลายเลยไหม นั่นนะ นั่นนะ ขี้ดินไปปิดมันสิ
ลองไปปรบมือใกล้ๆดูนะคะเพราะว่าจะทำให้มีแรงดันมากขึ้นนะคะอ่ะเนี่ยคุณผู้ชม
ปิดรูมันอ่ะ
เป็นหมู่บ้านรางวัลพระราชทานเศรษฐกิจพอเพียงอยู่เย็นเป็นสุขสายรักธรรมชาติไม่ควรพลาดจริงๆค่ะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรายการเรื่องดีๆทั่วไทยนะคะ คุณผู้ชมอย่าลืมเข้าไปกด subscribe กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ ในทุกช่องทางออนไลน์ของ TNN ช่อง 16 นะคะ เพื่อให้ไม่พลาดการติดตามรับชมรายการสด และคลิปวิดีโออื่นๆที่น่าสนใจอีกมากมายเลยค่ะ